สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสอปอกอ ได้ดำเนินการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรไปแล้วจำนวน2 5 7 5 566รร่รวมเนื้อที่กว่า34ล้าน6 4 1 2, 15, 000, 000, น215ล้านไร่จากพื้นที่ที่ต้องดำเนินการปฏิรูปทั้งหมดกว่า38ล้านไร่เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์สป,ปกจึงได้ดำเนินการปิดพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลงของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินการปิดพื้นที่เป็นรายอำเภอเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าในพื้นที่อำเภอนั้นที่เป็นเขต พื้นที่ดําเนินการปฏิรูปที่ดินนะคะมีการจัดที่ดินไปให้กเกษตรกรแล้วเท่าไหร่นะคะยังไม่ได้จัดให้กับ,กบเกษตรกรอีกเท่าไหร่นะคะในส่วนที่ยังไม่ได้จัดเราก็จะรู้ในเบื้องต้นว่า มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีพื้นที่บางส่วนที่อาจจะใช้เพื่อกิจาการสารณูปโภคหรือใช้เพื่อกิจาการเกี่ยวเนื่องสนับสนุนการเป็นรูปที่ดินที่ยังไม่เข้ามาสู่กระบวนการการตรวจสอบอันนี้มันก็จะทําให้เรารู้พื้นที่ที่เราจะบริหารจาัดก,การต่อไปในเรื่องของการผิดพื้นที่ที่เราใช้เทคนิคภาพถ่ายทางอากาศเข้าช่วยข้อมูลต่างๆเหล่าน,นี้ สูงสารสนเทศหรือสำนักจาัดก,การแผนที่และสารระบบที่ดินที่ทำการตรวจสอบก็จะส่งข้อมูลมาให้สำนักกฎหมายตรวจสอบการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ไปด้วยในคราวเดียวนะคะมันจะเห็นภาพในมุมกว้างว่าในพื้นที่เกษตรกรรมที่เราได้จับไปแล้วมันจะมีสิ่งปลูกสร้างมีอะไรอย่างอื่นๆที่มันคล้ายๆเป็นการชี้เป้าะว่าพื้นที่นี้คาดว่าอาจจะมีการปฏิบัติไม่ถูกต้องความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ถือเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินต้องมีความรู้ความเข้าใจเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจและแนวทางการพัฒนาของสอปอกอสนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม